เฮ้ยเกินปุย เฮ้ยเกินปุยมุ้ย เฮ้ย อุ้ยไม่314โอ้โหคนในกลุ่มแตกแปะ bet 2พี่กิฟนี่ค่ะจับคำเตือนคลิปนี้ทำเพื่อความบันเทิงเท่านั้นไม่แนะนำให้ทำตามโดยเด็ดขาดการพนันเป็นสิ่งผิดกฎหมายอายุต่ำกว่า18ปีควรได้รับคำแนะนำนะคะ กราบสวัสดีคนดูทุกคนด้วยนะคะวันนี้ก็ได้มาเจอกับแคทลี่อีกแล้วเป็นประจำเหมือนเดิมเลยในทุกๆวันนะคะแคทลี่ก็ยังเล่นเว็บเดิมอยู่นะคะทุกคนก็เป็นเว็บเมซี่บูนะคะเว็บเมซี่บูเนี่ยเติมเครดิตไม่มีขั้นต่ำนะแล้วที่สำคัญไม่ต้องทำ turn ด้วยนะคะทุกคนสำหรับเว็บเมซี่บูแคทลี่มีกลุ่มรวมยูทรวมฐานลูกค้าด้วยใครแต่ละคนเล่นเว็บเมซี่บูแล้วเขาแตกเกมไหนกันมาเขาจะส่งลงบอกกลุ่มกันตลอดนี่เต้าตังเมสาวสวยประจำกลุ่มเรานะคะเข้าฟรีสาวเกาหลีมานะคะเนี่ยทุกคนคือใครที่แบบอยากเล่นเว็บเมซี่บูสามารถดูในกลุ่มเพื่อเป็นแนวทางในการเล่นได้เลยนะคะแบบเอ้ยเลิกงานมาเหงาๆอยากหาเพื่อนคุยเข้ากลุ่มแคทได้เลยทุกคนจะไม่เหงาแน่นอนนะโอเคไหมเดี๋ยวแคทลี่จะทิ้งลิงก์ทางสมัครเว็บกับลิงก์ทางเข้ากลุ่มไว้ให้ใต้คอมเมนต์คลิปนี้นะคะแล้วก็ที่สำคัญแคทลี่มีกิจกรรมแจกเครดิตฟรีทุกวันด้วยนะไม่ว่าจะเป็น50 บาท100 บาทแจกวันละ5คนถึง10คนนะคะคือกติกาง่ายมากแค่คอมเมนต์ยูทเว็บเมซี่บูกับชื่อเล่นภายใต้คลิปที่แคทส่งลงกลุ่มนะคะแล้วก็จะประกาศรางวัลทุกวันในกลุ่มเวลาเที่ยงคืนนะโอเคไหมใครอยากร่วมเล่นกิจกรรมก็ตามมาได้เลยนะโอเคไหมทุกคนคะไปเริ่มเล่นกันได้ยังแมวลัคกี้เนโกะวันนี้นะคะ PG ทุนเรามี100 บาทมาเดี๋ยวขอเริ่มตั้งแต่ bet 1ก่อนนะไหลนอกก่อน30หมุนนะคะทุกคน PG อ่ะมันเหมือนปรับปรุงอ่ะ มันปรับปรุงมาแล้วทีนี้ มันซื้อตันสุดได้แค่ bet 3ทุกคน PG ซื้อตันสุดได้แค่ bet 3นะคะเอ้า แมวเข้าฟรี bet 1เลยเหรอ เฮ้ยสวยสวยสวยทุกคนเข้าฟรีตั้งแต่ต้นเกมเลยว่ะ เข้าฟรีตั้งแต่ต้นเกมเลยว่ะ สวยดีอย่างเงี้ย เอ้ยตั้งแต่ต้นคลิปพูดผิด โหถ้าต้นคลิปเปิดมาดีต้นคลิปเปิดมาดีท้ายคลิปนี่จะจบสวยหรือเปล่า อ่ะงั้นคัดตั้งเป้าหมายไว้นะคะตั้งเป้าหมายวันนี้ทุน100แมวขอถอนสัก 1,000 ถึงไหม ถึงไหมฝันให้ไกลแล้วไปให้ถึงนะคะทุกคน ฝันให้ไกลแล้วไปให้ถึงอย่างน้อยแล้วก็มีเป้าหมายละ <laughs> ตั้งเป้าหมายไว้ก่อนแตกไม่แตกเกลือไม่เกลือไม่รู้ตั้งเป้าหมายไว้ก่อนแล้วชีวิตคนเรามันต้องมี passion ทุกคน มา bet 1เข้า free game นะคะ ตอนนี้ได้มา40 บาทโอ้โหสาหร่ายแถว3พระเจ้าอะไรครับเนี่ย โอ้โห40 บาท ก็ไม่น้อยแล้วก็ไม่มากเกินไปนะก็กลางๆแล้วกันกลางๆแล้วกัน bet 1เข้าฟรี ไม่แย่ทุกคนไม่แย่ แต่มันก็น้อยไปอ่ะสำหรับแคทนะ สำหรับแคทอะแคทว่ามันน้อยไป40 บาท อุ๊ไหลนอก อุ๊ อุ้ยคูณ8เลยนะ ไหลต่อได้ไหมอ่ะ โอ้โหถ้าสาหร่ายช่อง1สวยเลยโอ้โห เสียดายสาหร่ายช่องเดียว ทำไมอ่ะทำไมอ่ะทำไมครับทำไมครับสาหร่ายช่องหนึ่งให้ไม่ได้หรอคูณ8เลยเสียดายมากทุกคน เสียดายมาก ไปเดี๋ยวแคทขยับ bet ต่อไปเป็น bet 2เลยนะ bet 2ต่อได้ bet 3นะคะเพราะว่าเราจะไล่3 bet นี้เพราะว่ามันมีซื้อแค่ bet 1 bet 2 bet 3ใช่ปะล่ะถ้า bet ไหนไหลดีสุดเดี๋ยวเราจะซื้อ bet นั้นแหละทุกคน แต่โมโห PG จริงๆนะแคทอัดไปแล้ว5คลิปแคทก็ยังบ่นเหมือนเดิมทุก5คลิปว่าแคทเหนื่อยกับ PG อยากจะซื้อมันก็ตันซื้อจำกัดการซื้อเราอ่ะ ใจร้ายมากสงสัยแตกดีจัด <laughs> สงสัยแตกดีเกินไป จน PG มันอาจจะต้องร้องขอชีวิตจากเรานะคะ ขอเปิดวิตซีกินก่อนเอ้ยซีวิต วิตามิน orange สูตรน้ำตาลน้อยกว่าวิตามินซี 200% วิตามินซี 200% แล้วก็น้ำตาลอีก <laughs> 100% นะคะ อุ้ยหลายตัวอุ้ยคูณ10เยอะนะเนี่ยทุกคน bet 2ไหลดีนะเนี่ย bet 2ไหลนอกดีนะเนี่ย ไปกันต่อไปกันต่อ ติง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  เตลเคช่องหนึ่งเอ้ยไหลตัวลัคกี้ต่อสวยครับ bet 2โอ้โห A แถวหนึ่งมาดิ A มา เสียดาย ค่อยชุ่มคอ มันไหลนอกดีนะเนี่ยทุกคน แค่ bet 1กับ bet 2เนี่ยพาแคทบวกกำไรมา100กว่าๆแล้วทุนเรามา100ไงทุนเรามา100ดังนั้นเป้าหมายเราคือเท่าไหร่ 1,000 ฝันให้ไกลแล้วไปให้ถึงที่จุดหมาย <laughs> ถึงเปล่าไม่รู้นะแต่ตั้งเป้าหมายไว้ให้มันแน่วแน่ก่อน โอ้ โห ไหลนอกดีจัดไหลนอกดีจัด ไป bet 3ต่อทุกคนเชื่อใจแคทลี่30หมุนมา ไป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 โย่โย่ไปไปไปโย่ เออหือ ไหลหน่อยไหลหน่อย bet 3 bet 3มา bet 2ตอนนี้เหมือนจะไหลดีสุดนะคะเดี๋ยวรอดู bet 3อีกทีนึงแล้วเดี๋ยวเราจะมาจัดการซื้อมันเลยให้เรียบร้อยเสร็จสับ โหไหลตัวลัคกี้คูณ10เลยนะ โอ้โหโคมแดงช่องหนึ่งมา bet 3ไหลนอกมา312 บาทเยอะมาก เยอะมากทุกคนเยอะมาก อุ้ยขอแคปลงกลุ่มหน่อยขอแคปลงกลุ่มหน่อย ไหลนอก bet 3ได้มา300นะคะ สวยจัดทุกคนลายโอ้โหเนี่ยตัวคูณมาเยอะมาก ตัวคูณมาเยอะมาก เฮ้ย เฮ้ยเกินปุย เฮ้ยเกินปุยมุย เฮ้ย อุ้ยไม่314โอ้โหคนในกลุ่มแตกแปะ bet 2พี่กิฟนี่แคทจำได้นะเคยแบบว่าเวลาแคทไลฟ์สดใน TikTok อ่ะพี่กิฟอ่ะจะชอบมาขอเกมแปะแคทไปเกมแปะให้พี่หน่อยแปะวันนี้มาไหม20 คูณ 20 bet 2พี่กิฟได้มา 1,000 สุดกว่านี้มีอีกปะ bet 2แตกแปะ20 คูณ 20 มา 1,000 ถ้าซื้อ bet 2ก็ประมาณ100อะทุกคน โหปังเกิน ปังเกิน เกมลูกรัก มาไปกันต่อนะคะโอ้โหเนี่ยทุน 1,000 ไม่ถึงตรงไหน ทุนเอ้ยไม่ใช่ทุน 1,000 แคทลี่มันลวนไปแล้วสมองอะ สมองแคทมันได้ลวนไปแล้วครึ่งหนึ่งนะคะทุกคน โอ้โห อุ้ยเข้าฟรี bet 3อีกนี้ก็สวยดีครับผม อุ้ย bet 3ปังจริง บอกแล้วทุกคนแคทบอกแล้วเมื่อเรามีเป้าหมายเราก็จะไปถึง ไป เข้าฟรี bet 3ขอปังๆเลย อีก5หมุนทุกคนแคทว่ามันไปได้อีก ไปได้อีกครับไปได้อีกครับเข้าฟรี bet 3ตอนนี้ได้มา121 บาทแล้วนะเหลืออีก5หมุนคุณภาพไปเลย เหลืออีก5หมุนคุณภาพไปเลยทุกคน ฟรี bet 3ครับ ไปกันต่อช่วงนี้เนี่ยตั้งแต่ PG มีให้ซื้อแค่ bet 1กับ3อะ bet 1 bet 2 bet 3อะคนในกลุ่มเนี่ยไม่ค่อยมีใครเล่นถึง bet 10เลยทุกคน แค่สังเกตคนในกลุ่มมาไม่ค่อยมีใครเล่น bet 5 bet 10อะไรอย่างนี้เลยนะส่วนใหญ่จะแบบ bet 3เข้าฟรี bet 4เข้าฟรี bet 5เข้าฟรี <laughs> ทุกคนมาในอารมณ์เดียวกันทุกคน มาในอารมณ์เดียวกันก็คือกลัว หวั่นใจนะ PG มันปรับปรุงอ่ะ เดาใจอะไรมันไม่ได้หรอก โอ้ไหลสวยนะเนี่ยทุกคน สวยสวยเลย อีกหนึ่งหมุนมาดิคุณแต่ตัวคูณน้อยนะเนี่ยทุกคน นี่พอตัวคูณมาเพิ่มแต่ไม่มีไหลนะ แต่ไม่มีไหลแต่ไม่มีไหล bet 3เข้า free game นะคะ bet 3เข้า free game ไม่แย่นะทุกคนไม่แย่นะ เดี๋ยวเราจัดการซื้อเลยดีไหมถ้าดีบอกไม่ดี <laughs> รอเล่นทุกคนไป225 บาทอย่าไปหยองอย่าไปหยองจัดเลย จิบน้ำส้มอีกสักอึ๊บ โอ้โห ไหลปุย โอ้โหไหลดีกำไรจุกๆแน่นอน กำไรจุกๆแน่นอน พัดแถวสองมาดิ พัดแถวสอง เออหือไหลพัดต่ออีกเต็มคาราเบล สวยทุกคน ถ้าไม่กำไรนี่ก็แบบ แปลกจัดเลยนะพี่แมว แต่ตัวคูณมันน้อยอะทุกคน ดูดิตัวคูณไม่มีมาให้แคทเลยนะ ตัวคูณไม่มีมาให้แคทนะ คือถ้าตัวคูณมาดีตั้งแต่ช่วงต้นน่ะ แล้วมันไหลตัวแพงมาก่อนหน้านี้ป่านนี้เราบวกไปเป็น100 200แล้วเนี่ย เอ้าขาดทุนเนาะ โอ้โห เอ้า ขาดทุนดีครับผม ซื้อ 225 ได้มา 99อะทุกคน ใครอยากตามแมวตามได้เลยนะคะ เว็บเมซี่บูนะ ไม่มีขั้นต่ำไม่ต้องทำ turn แล้วก็อย่าลืมด้วย ใครที่อยากลุ้นได้เครดิตฟรีมาร่วมเล่นกิจกรรมกับแคทลี่ในกลุ่มได้เลยนะคะ ลิงก์อยู่ที่ใต้คอมเมนต์คลิปนี้นะทุกคน นี่ขนาดพูดปิดคลิปแล้วเนี่ยไม่คิดว่ามันจะไหล ลองอีกสักหมุนดิ โอ๊ย มันยังไหลให้แคทอยู่อะทุกคน เอาไงอะ เอาไงอะมันยังไหลให้แคทอะ จะจบคลิปแล้วเนี่ยพี่แมว คลิปจะยาวเป็นครึ่งชั่วโมงได้แล้วมั้งเนี่ย เอาโอ๊ย มันก็ยังไหลไม่เป็นไรทุกคน เดี๋ยวเราจบคลิปเลยแล้วกัน แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ดูคลิปแคทลี่จบแล้ว อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกิ๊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 งจะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนในคลิปถัดไปนะคะ